พี่พี่น้องทางแฟนสกุลทุกคนเนาะสวัสดีในตอนนี้ก็ยังอยู่เพื่อนย่าอยู่พี่น้องเอ้ย สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ต้มยังอันนี้ ต้มกระดูกเนาะโอ้ต้มกระดูกใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เฮา สวัสดีค่ะ
สำบายดีพี่น้องตอนนั้นแกงหน่อไม้พี่น้องตา
ทำอะไรคะ
หน่อไม้มาหักอะคมหน่อไม้คมคม
โอ้ยอันนั้นอย่านางพี่น้อง
หน้าแห้ง
อย่านางแหงอย่านางกระแดงแหงกระงอพี่น้องเอ้ย
เออ
เบิ่งฝีมือสาวจ้อยเฮ็ดกับข้าวพี่น้องมื้อนี้
เพื่อจืดหน่อไม้กันเนาะต้องใส่เกลือ
บ่ทันจืดอยู่หน่อไม้นั่น
บ่
สิแกงหน่อไม้ใส่สะอมพี่น้องเอ้ยผักขา ผักกว่าม่วนพี่น้องเอ้ย บ่ใส่หอยนำอีกบ่นี่
ใช่แล้ว
หอยไม่ได้ต่อยก้นเลยพี่น้อง อันนี้บักพริกสวยมาเนาะ
ใส่ใส่เพิ่ม
กำลังอันนั้นอย่านางอยู่พี่น้องเอ้ยสิขยี้บ่บ่ได้ตำบ่
ตาม
ตำ ตำครับตำยานางใส่ข้าวเบื่อ
มะเขือให้
อืม ที่เด็ดคือข้าวโพดพี่น้อง อันข้าวโพดอันสวยมาให้เพิ่น ตัวนี้เข้ามาขายเนาะพี่น้อง อ่าวมาขายเพิ่นเนาะ ก็เลยมาต้มใส่กันเลยพี่น้อง นี่เนื้อข้าวโพดหวานหวานข้าวโพดหวานพี่น้องเอ้ย เนื้องามเรื่องคือหยังนี่พี่น้อง เรื่องอันนี้เด้อพี่น้องเรื่องงามเลย โอ้ยอย่าฆ่ากันอย่าตีกันลูก อิหยังพวกเจ้าอยู่นำกันก็ตีกันมึงกับพี่น้อง
เออ ใช่ใช่
ลูกหลานก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยลูกหลานเพิ่นเนาะ พูน จัดแจงเครื่องของพี่น้อง สิตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย
ฮะ อ๋ออ๋อ
ตำข้าวเบื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ มันจะเผ็ดบ่
ตำข้าวเบื่อก่อนพี่น้อง
เออ
ใส่พริกเยอะ ข้าวเบื่อพี่น้อง พี่น้อง อย่านางข้าวเบื่อแล้วก็พริกใส่น้ำกันพี่น้องเอ้ย โขลกเข้าไป
อืม มันมีผักกระแยงมาใส่ผักกระแยงแซ่บเลย
อืม ผักขะแยงแห้งก็บ่มีว่ะ
ผักกระแยงนะ เนี่ย
อ๋อ เบิ่งแกงหน่อไม้ อ่า ฝีมือสาวจ้อยพี่น้องมื้อนี้ สาวจ้อยลงมือเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง ตอนนี้กำลังโขลกข้าวเบื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
เบื่อ
หน่อไม้เราก็บ่ทันได้จืดพี่น้อง ต้มเป็นชั่วโมงเลย
มันไม่ป้าได้กันบอกว่า
ไฟมัน ไฟมันบ่อันนั้นพี่น้องเอ้ย มันบ่เฮือง
ฮะ
ไฟบ่เฮืองปานใดมันก็เลยน้ำจืดนี่เราก็ขึ้น
โอ้
เนาะ
เออ
โขลกต่อไปพี่น้อง
มาชิมพี่น้องเอ้ยตั้งเบื่อนี่ ไปเสร็จแล้วแล้ว
หือ แตกคักบัดนี้โคก
ของแท้พี่น้อง
<laughs> ดังปอกเลยพี่น้องโคกก็ได้
ของโบราณนะพี่น้อง ของโบราณธรรมดา
ดังปอกเลยโคกก็ได้
พี่ข้าหมุน
โคกบักกะเล่งพี่น้องเอ้ย โคกตั้งแต่สิได้สิยาอะไรโคกนี่นั่น
โบราณวะ
อืม โคกโบราณพี่น้องเอ้ย โคกบักกะเล่งเขาเอิ้นเนาะ
เออ
อันนี้คือโคกสมัยใหม่พี่น้อง
แม่
โคกดิน ดินเผา ในเฮือนมีได้อันโคก
ว่าเออ ก็ไม่ยุดกันคนเนื้อจักรแซงไปเห็น
โคกบักกะเล่งพี่น้องเอ้ย โคกแต่แต่ข้าวสิได้แล้วบ่ฮู้ดอก หลายชั่วคนที่บอก
อืม ก็ดูซ่าแต่ไม่ยังทำได้
อืม
บ่ซอยอีก
อืม จัดจานลูก
ล้างเห็ดพี่น้อง เห็ดขาวพี่น้อง
พัก พักอะไรนะ
ขาวไม้อัน ไม้หยังไม้กอก
สบายดีพี่น้อง
ขาวไม้กอกเด้พี่น้อง
เพื่ออยากไปป้าเฮ็ดบดข้าว
เห็ดบด เออ เห็ดบดว่าซั่น
เออ
เห็ดขาว บางคนเอิ้นเห็ดบดขาวบ่
ส่งนั้นออกได้
ใช่สีแท้ พอแล้วเฮ้ยอย่าตำแหลกลายบ่แซ่บ เงินกรุงเทพใช้เบิดหรือบ่
ก้อยก่อนพี่น้องคนสิกันพี่น้อง กระดูกนี่ก็ใช้เบิดตอนแบบนี้บ่
ก็ได้ผักก็
หรือเอาแต่น้ำน้ำมัน
ดู
เอาเมียบ้านไหนก็
กระดูกงัวกระดูกหยังกระดูกงัวตั้งแต่ผู้ใดคิดว่า คนสิกันพี่น้อง
ป้าเอาเมียน้ำล้างห้าน่ะลูกหาปีเลย ของห้าห้ากะสี่
บ่จืดแล้วบ่
เออชิมด้วย
บ่ล้างน้ำจังซี่ก็รู้
ไม่ผักปากแล้ว
อันนี้น้ำมันไผ่ป่าพี่น้อง
เออ คำเดียวคำเดียว
อยู่บ้านซื่อๆว่าสิรวย
ได้แล้ว
แต่มัน
จืดเยอะ
สว่างบ่เฮ้ยกล่องนะ
อันชั้นนี่เด้ออ่ะ
บ่แม่นอันบ่เอาเร่งไพ่ขึ้นบ่
มาท้าบอกเลยว่า
เร่งไพ่ขึ้นแล้วก็มือตื้อๆอยู่
มาให้ไปตัดมันก็สว่างคือเก่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทานทานเด้อ
พอแล้วบ่ส่ำนั้นอ่ะใส่ส่ำนั้นพอบ่
เลือกไปเลือกมาเต็มถ้วยแล้ว
เลือกไปเลือกมาสิเต็มถ้วยเลย
ทานทาน
เย็นน้ำพี่น้อง
นับผมไป
เย็นน้ำหน่อไม้นะ
ใช่ป่ะมันนับแล้วเนี่ยเอาใช่ป่ะ
แกงหน่อไม้พี่น้องบัดนี้ก็ได้ใส่เครื่องปรุงใส่หยังเรียบร้อย
ใส่เฮ้ย
เห็ดก็ใส่กันเลยใส่เห็ด ไว้อยู่พุ่น
หายไปเลย
โอ้ทำได้ได้
ใส่เยอะเค็มใส่ เฮ้ย
ฮะ
ใส่ระยะมันใส่เอาข้างขาโลด
ยังอยากใส่อีบ่ บ่พุ่น
ใส่บ่ได้ใช่ป่ะ
เออ แป๊บนึง
โอเค
บ่หอยนะ
คือสิพอดีอยู่มัน นะ
เห็นหน้าตาเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปอื้อ ดีบ่มีบักอื้อพี่น้องเอ้ย ฟ้าบักอื้อก็บ่มี
ใช่อยู่
ใส่ซอยใส่เอาติซอยเอาคันสิใส่
ใช่ได้จ้ะ
ตอนแรกว่าซัดเจ้าสิแกงพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนฝีมือพี่น้องเอ้ย
ใช้เวลาตองไปเลยวะ เดี๋ยวอยู่แล้วฮะ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
จากที่มือไปกันแน่
จักฝีมือไผกันแน่ เจ้าของผู้ว่าสิแกงพู้นยังอยู่ห้องน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย กินปลาแดกคือหอมแท้
ของแท้
ปลาแดกมาแต่ไสนี่
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อน้ำยาโตเด้
อาทาน
ยาอยู่อด
เออเพิ่นเอามาแต่ไสปลาค้องบ่ บ่แม่นปลาค้อง
ปลา ปลาสิบเบ็ด
ปลาเค็งปลานี่บ่
ปลาละสิบเบ็ดเลย
โอ้ยปลาซิดเบ็ดบ่ อืมได้หลายปานนี้เนาะ
จนได้ขาย ซื้อเทื่อละร้อยละร้อยลำเรา
อืม
ของเรา
มึงไหนเปื้อน
ไปอุดใส่บน
แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ยามเที่ยง
ลอย
ใส่กระดูกใส่ซีดน้ำ
ใส่กระดูกใส่ซี้นใส่เห็ดบดพี่น้องเอ้ยเออเห็ดบดและเห็ดขาวพี่น้อง ใส่เอาแต่ซี้นเลยค่ะ
เอาฟันคุณลา
ซี้นกับเอ็นบ่
เอามานั่งรถนะดูพี่น้องเด้อ
หยิบเลยพี่น้องซอยซอย
ซอยพอดีคำเลย
เอ็นมันน่ะนะพี่น้อง
อืมเอ็นเอ็นงัวบ่แม่นเอ็นมัน
เอ็นงัวพี่น้อง
เนี่ย
ปลึบ
อุ้ยมันไม่ได้ก็ไม่เอาตีอันนี้กัน
กระดูกอ่อนมันบอกพันโลด
จะแม่นเออแม่นแม่นแม่นอยู่เลยเนาะ
อืม
น่ะ
นั่น
อืมกระดูกอ่อนมัน
ก็หาพันมันก็ ลงแดงเลย
เอาในลุ่มนะเจ้าจอย
ฮะ
พันผ้าในในลุ่มนะ
เด้
ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเลย
เออ
สกปรกมากเนี่ย
นี่นะว่า อ่า
อ้าว
กระดูกอ่อนไปหน่อย
กระดูกอ่อนพี่น้องอันนี้ก็ได้
โอ้ย
เอา บาวตัวนั้นบาว
อ่อน
กินรสแต่นะซะจอย
เออ เออล้างเขาได้ เออสักสีเด้อข้างล่างเอา โค้งนะสีได้ให้เป็นสีได้
เนี่ยมันแสบเนาะ
ได้
ของเสีย
ของดีมีหน่อยพี่น้องเอ้ย
แม่น
สามสี่ตอนพี่น้อง
พอดีกินฮอด กินกันเลย
ใส่ทำไม
เอานี่เราจะทำยังไง
โอ้ยขี้งอสิพันมือเจ้าของนี่ดิ
น้ำจงมาข้ามเอ็ดนี่
ขี้งอดิ
ลองหน่อยมาใส่อีก
อย่า
บ่ได้ก็บ่เอาเอา
กาสาม เราเลือกดอกไม้
เอา
เอาตัวเด็กคือบ่เอา
มาใส่
ทานถึงทานให้เย็น
นะ วัด ไม่อยากจะ
เปิดให้
ใส่กระดูกพี่น้องใส่เนื้อใส่ซี้นหมูซี้นงัวพี่น้องเอ้ย
สามสิบแซ่บ
ซ้ำสิแซ่บแกงหน่อไม้ซี้นงัวโอ้ย น้ำลายแตกจากๆพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำไปใส่
เรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เบิ้ง
แกงหน่อไม้ ตอนแรกว่าฝีมือสาวจ้อยบัดนี้ฝีมืออา
ชิมก่อน บ่เสือใจสาวจอย ยามมันนั่น
บ่เชื่อใจสาวจ้อยพี่น้อง
ยามมันใส่ผงขาวลาย
อย่าไปใส่ผงข้าว สาวจ้อยมีผงข้าวหลายปานนั้นบ่ยังใส่หลาย
เออเป็นบาปกับลูกเราเห็น
อืม
เออสิใคร
โอเคพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ได้ แกงหน่อไม้เนาะคลิปหน้าเป็นคลิปนั้นได้ฝากติดตามด้วยพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะ แกงหน่อไม้พี่น้องตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะกินนำกันพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอบใจนำพี่น้องหลายๆเบิดสุขุทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสองสาวในเด้อพี่น้อง ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปสองสาวเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี สวัสดี